เขาได้รับหน้าที่ให้เฝ้ายามรอบดึกในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ แต่ระหว่างที่จะเข้าไปห้องน้ำโครงกระดูกทีเร็กที่ตั้งโชว์ไว้มันก็ได้หายไป เขาสับสนจึงลองออกไปเดินดูรอบๆ แล้วก็ได้พบมัน แต่มันกลับเดินได้เหมือนว่ามันยังมีชีวิตอยู่ และมันรีบพุ่งมาที่เขาในทันที ในระหว่างที่เขาวุ่นวายหาที่หลบอยู่นั้น กระดูกของมันก็ได้ตกลงมา มันเพียงแค่อยากจะเล่นกับเขาเท่านั้นเอง จึงขว้างกระดูกให้มันไปคาบ แล้วเขาก็รีบหนีเข้าโซนจัดแสดง และนั่นก็ทำให้เขาได้รู้ว่า ทุกอย่างในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ มีชีวิตเมื่อถึงเวลากลางคืน และทุกอย่างก็ทำในสิ่งที่ตัวเองถูกใช้จัดแสดง ทหารสงครามกลางเมือง หรือแม้แต่มนุษย์ยุคหินที่พยายามจะจุดไฟ เขาจึงรีบใช้ถังดับเพลิงก่อนที่ไฟจะลามไปมากกว่านี้ แต่ในระหว่างที่เขาจัดการกับความวุ่นวายในพิพิธภัณฑ์อยู่นั้น มนุษย์ยุคหินคนหนึ่งก็ได้ไปเห็นหน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้ เมื่อใกล้รุ่งสาง พวกหุ่นจำลองทั้งหลายได้กลับเข้าที่ของตัวเอง ยกเว้นมนุษย์ยุคหินคนนั้น เขาพยายามที่จะเข้าไปช่วย แต่ทันทีที่แสงแดดได้โดนตัว เขาก็ได้กลายเป็นฝุ่นไปเสียแล้ว